ให้แคปก่อนนะครับแม่แม่คนไหนจะไปลง YouTube นะครับลงให้ผมด้วยรอตั้งนานแล้วสามร้อยเนี่ยจนแบตผมสิเบิดแล้วอยู่ใส่ อ่านี่รัฐบาลครับ หนึ่ง วันที่สิบหกหวยออกวันศุกร์เลขกำลังวันมีหกมีสามมีห้ามาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับงวดที่แล้วเข้าสองนะครับงวดที่แล้วเข้าสองงวดนี้ให้เหมือนเดิมนะครับหนึ่งสองสามห้ามาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์ มาแน่นอนครับจะมาตัวไหนทีนี้จะปล่อยลอตเตอรี่แล้วนะครับใครพร้อมจะเอาเลขลอตเตอรี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่เม็ดเดียว ให้พิมพ์คำว่าปู่ให้รวยมา พิมพ์คำว่าปู่ให้รวยมาครับ แบตเหลืออยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ พิมพ์คำว่าปู่ให้รวยมา สุดท้ายรายการแล้วพิมพ์ปู่ให้รวยมา แล้วผมว่าแล้ว สัญจรสารคามต้องมีสามกับสอง แต่ผมบ่มักสองเจ็ด เสียดายอยู่ ผมให้สองสี่ สองเจ็ดเอ้ยไม่ ผมให้สองสี่สองแปดสองสามสองเก้า มันออกสองเจ็ดไหม แต่ก็คือว่าผ่าน นี่คืองวดที่แล้วแต่เด่นล่างเดี๋ยวรอก่อนยังไม่ได้ทำ อันนี้คืองวดนี้นะครับ หนึ่งสองสามห้ามาหนึ่งตัวใครพร้อมจะเอารัฐบาลแล้วพิมพ์ปู่ให้รวยมา เอาไปซื้อลอตเตอรี่ ให้ตัวเดียวครับแล้วมีเลขกันอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ผมไม่เห็นคอมเมนต์อะไรเลยขึ้นแต่รับชมรับชมเนี่ยละงืดลายอีหลีแอดมินทำดาวเสร็จหรือยังแจกพร้อมกันเลยทีเดียว สามร้อยยี่สิบคนดูฟังนะวันนี้ใครอยากได้กำไรเอามาดูอีกรอบหนึ่งบีบี เส้นวันนี้สองเส้นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเป็นกำไรแบบเสี่ยงทายได้ปู่ย่าเส้นหนึ่งท้าวเวสเส้นหนึ่งท้าวเวสมีสีดำสีทองปู่ย่าก็มีดำทองที่ผมใส่นี่คือดำทองนะครับอันนี้จะเป็นท้าวเวสไม่ขอคนเลือกสองเส้นสี่เก้าเก้าสวยทุกเส้นแถมธูปให้สองสองดอกนะครับเอ้ยไม่ใช่สองแท่ง <laughs> ผมเป็นสองดอกอ่ะดูครับกอไก่แปดสุดท้ายแล้วนะโค้งสุดท้ายแล้วใครที่เพิ่งเข้ามา ได้นี่ครับสองเส้น อ่ะดูครับ ก็แบบว่า อยากให้จริงๆกอไก่แปดสี่เก้าเก้า หนึ่งรอบ นี่คือเลขเด่นตุเด่นหลักนะครับมาหนึ่งตัวหนึ่งสองสามห้า นะครับหนึ่งสองสามห้าส่วนอันนี้จะเป็นเลขหาซื้อลอตเตอรี่ เจอแผงไหนรีบดึงนะครับผมลงให้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับในกลุ่มคือแล้วมันก็มามาไลฟ์แล้วก็คนดูน้อย ลอตเตอรี่นะครับไปหาด่วนด่วนด่วนเลยสองเก้าเก้าสองมากดหน้ากดให้ทำไม สองเก้าเก้าสองนะครับกันที่สองแปดถ้าใครชอบซื้อลอตเตอรี่สองเก้าเก้าสองนะครับไปซื้อไว้นะครับแล้วก็กันสองแปดเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าปีนี้เก้ามันไหล งวดนี้ถ้าเก้ามานะครับเก้าสองแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเก้าจะมาไม่มาไม่กล้าตัดดับเลยเพราะเก้าแรงมากนะครับปีนี้ เพราะว่าถ้ามาวันงวดนี้หวยออกวันศุกร์ มาแน่ผมว่าเก้าสอง กันที่เก้าสอง สองเก้าแล้วก็กันที่สองแปดนะครับ โชคดีขอให้เฮงรวยๆขอบคุณคนที่อุดหนุนสินค้าด้วย เอฟ แล้วก็โอนด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอให้ทุกคนรันหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาขายของอีก